โอเค
ครับ
ไปต่อกันข่าวต่อไปเลยนะคะสำหรับงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติมีตั้งแต่วันที่
ครับ อ๋อ
ยี่สิบเก้า มีนาคมแล้ว
ใช่ครับ
นับจนถึงวันนี้ก็น่าจะเหลืออีกประมาณ สาม วันเท่านั้นก็คือหมดวันที่
อือฮึ
สิบ เมษายนนะคะ
ครับ
สังคมออนไลน์มีการแชร์เรื่องราวที่ต่อเนื่องจากงานนี้นะคะ บอกว่ามีคนคนหนึ่งค่ะ ชื่อว่าเจ๊หันยะลา เขาสามารถเปลี่ยนชีวิตของตัวเองจากการอ่านหนังสือค่ะ เรื่องราวนี้นะคะถูกเผยแพร่โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่ใช้ชื่อว่ามกุฏ อรฤดี เล่าว่าเมื่อ หก ปีก่อนค่ะ รับจ้างก่อสร้างและเริ่มอ่านหนังสือเล่มแรก เมื่อ ห้า ปีก่อนเริ่มปลูกหญ้าขายเมื่อได้อ่านหนังสือหญ้า และก่อตั้งกองทุนสวัสดิการในหมู่บ้าน เพราะว่าได้อ่านหนังสือ ด็อกเตอร์ดูลิตเติ้ลค่ะ
ครับ
และเมื่อ สี่ ปีก่อนอ่านหนังสือมากขึ้น และคิดอาชีพใหม่ให้กับครอบครัวชุมชน เมื่อ สาม ปีก่อนคิดวิธีกำจัดยุงลายโดยรับซื้อกะลามะพร้าวเป็นอันเป็นแหล่งยุงมาเผาทำถ่านอัดแท่ง และเมื่อสัปดาห์ก่อนค่ะ ผมถามเขาเล่นๆว่าบริหารเงินนับสิบ
ครับ
สิบล้านเกิดขึ้นในเวลาอันสั้นๆได้อย่างไร เขาตอบว่าเพราะว่าอ่านหนังสือ
โอ้
อืมค่ะหลังจากเรื่องราวนี้ได้เผยแพร่ออกไปชาวเน็ตก็ได้แพร่ภาพแพร่ภาพนี้นะคะ
อะฮะ
ไปกว่า แปดพัน ครั้งค่ะ
ครับ
ด้านทีมข่าวสายตรวจโซเชียลนะคะ ก็ของไทยรัฐออนไลน์ติดต่อไปยังเจ้าของ เฟซบุ๊ก ก็คือนายมกุฏ อรฤดีเป็นประธานโครงการระบบหนังสือหมุนเวียนในมัสยิด โครงการนำร่องจังหวัดกระบี่เปิดเผยว่า คุณเจ๊หันยะลาเป็นชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่ง อยู่ที่อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่
ครับ
เรียนหนังสือจบป หก แต่เมื่อ หก ปีที่แล้วมีโครงการหนังสือโครงโครงการนำร่องหนังสือหมุนเวียนในมัสยิดได้รับทุนสนับสนุนโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนำหนังสือไปให้กับชุมชนอ่าน และเมื่อเริ่มอ่านหนังสือต่างๆ ก็เกิดความคิดขึ้นมากมาย นายมกุฏบอกอีกด้วยนะคะว่าอยากให้เรื่องนี้สะท้อนสังคมไทยให้เห็นความสำคัญของการอ่านหนังสือ คุณเจ๊หันเป็นคนที่น่าทึ่งมาก ตอนนี้เปลี่ยนชีวิตไป มีธุรกิจวิสาหกิจชุมชน แล้วก็พูดเสมอว่าถ้าไม่มีหนังสือก็คิดไม่ออก ที่คิดออกก็เพราะหนังสืออืม
อืมนะครับ ส่วนสถิติว่าคนไทย เอ๊ะ ยังอ่านหนังสือกันวันละเท่าไหร่นะฮะ ก็ยังคงเป็นเหมือนสถิติเดิมนะครับ คือ
อ่านกี่บรรทัด
แปด แปด
<laughs> แปดเล่ม
แปดบรรทัด แปด บรรทัดเอง
อ๋อ
<laughs> แปด บรรทัดนะฮะ หรือว่าเฉลี่ยว่า สี่สิบห้า วันต่อหนึ่งครั้งเท่านั้นเอง
อ๋อ
นะฮะ
สี่สิบห้า ครั้งวันต่อหนึ่งครั้ง คือหมายถึงว่าสี่ หนึ่งเดือนครึ่งผ่านไปแล้วก็หยิบขึ้นมาอ่านแปดบรรทัด
<laughs> นะ